จนถึงระดับ 10 11 เป็นปลัดกระทรวงก็ถือว่าสูงสุดแล้ว ในกระทรวงทบวงกรมต่างๆเป็นอธิบดีเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนไม่เข้าใจหรอก ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศในกรณีที่เกิดขึ้นจริงของสังคมไทย กับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในสังคมไทยวันนี้หลายคนมีตกกังวลอย่างมากในกรณีที่มีม็อบปลดแอกและก็หลายกลุ่มนะฮะที่รวมตัวกันแล้วอ้างตัวเองเป็นม็อบ ออกมาเรียกร้องสิทธิทางการเมือง วันนี้หลายคนพะวงในการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ และหลายคนต้องการแสดงความเป็นคนไทยในการออกไปปกป้อง สถาบันพระมหากษัตริย์ ในกรณีที่กลุ่มม็อบ ได้ประกาศรวมตัวกันที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ในช่วงเวลา 14.00 น.ช่วงบ่ายของวันนี้ ก็จะรวมตัวกันเดินทางไปที่พระบรมมหาราชวังไปทำไมครับ ไปเพื่ออะไร ในวันนี้หลายคนก็สงสัยอยากรู้ว่าทำไมม็อบ ถึงต้องไปที่ พระบรมมหาราชวัง และทำไมไม่ยื่นเอกสารปัญหาต่างๆที่ต้องการเปลี่ยนแปลงผ่านระบบรัฐสภา พี่น้องครับวันนี้ผมบอกเลยว่าม็อบ ที่ออกมาเรียกร้องออกมาแสดงความก้าวร้าวต่อสาธารณชนนั้น ไม่ได้มีความเกรงกลัวและก็ ไม่ได้มี ระเบียบวินัยในกรณีเป็นคนไทยที่มีหัวใจรักชาติเลย หลายคนบอกว่าทุกคนรักชาติวันนี้ต้องการขับไล่เผด็จการ อย่าลืมว่าความเป็นมาของการเมืองไทยนั้น นับแต่ 2475 เป็นต้นมานั้น มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขมากมาย หลายคนวันนี้บอกว่าเราควรทำอย่างไรดี ในฐานะคนไทย ตามที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 50 ให้อำนาจเราในการที่จะทำหน้าที่ในการปกป้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระกษัตริย์เราต้องออกไปคัดค้านต่อต้านหรือไม่อย่างไร ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพทุกท่านครับว่าเราไม่ควร ที่จะออกจากบ้าน คนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครอยู่ในแหล่งชุมชนที่ใกล้จุดบริเวณที่ ประกาศรวมตัวของม็อบก็ควรนิ่งเฉย และไม่ควรไปสนใจเพราะอะไรครับ การที่เราเป็นคนไทยหัวใจรักชาตินั้นณวันนี้เราต้องยอมรับและเข้าใจว่าสถานการณ์มันไม่ปกติ ในการดำเนินชีวิตของพี่น้องคนไทย นั่นคือการมีโรคร้ายเชื้อโรคร้ายระบาด มีการแพร่ระบาดไปทั่วประเทศและทั่วโลก โรคร้ายไวรัสไอ้โควิดเนี่ยมันก็มีการกลายพันธุ์ใหม่ๆที่มีภูมิคุ้มกันต้านทานยา หรือวัคซีนที่ผลิตมา ก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการหรือไปยับยั้งมันได้ ดังนั้นมีทางเดียวครับ เราต้องอยู่บ้านเพื่อชาติ วันนี้เราไม่ควรไป และก็ไม่ควรไปดูไปสังเกตการณ์ คือปล่อยให้กลุ่มคนพวกนี้ได้ออกมา เต็มที่ เมื่อในเขตมหานครนะฮะกรุงเทพมหานครได้มีประกาศ ห้ามชุมนุมโดยเด็ดขาด ถ้าหากชุมนุมก็เป็นการฝ่าฝืนต่อกฎหมาย การที่ม็อบ ต้องการออกมาเรียกร้อง สิทธิ์ในช่วงจังหวะและเวลาที่คนไทยทุกข์ระทมนั้น มันบอกถึงสภาวะจิตใจของกลุ่มม็อบ พี่น้องครับวันนี้ ม็อบต้องการอะไรกันแน่ พี่น้องรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไร เขาต้องการที่จะไล่ล่าสถาบันพระมหากษัตริย์ เขาบอกเลยว่าคนเพียงไม่กี่คนทำให้คนไทยนั้นยากจนข้นแค้น หลายคนบอกว่าวันนี้ถ้าเรามีประชาธิปไตยเต็มใบ เราจะมีความสุข ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ผมบอกเลยว่าในจังหวะและเวลาที่มีการเลือกตั้งตัวแทน ในรูปแบบของรัฐสภา เลือกสสเข้ามาบริหารราชการแผ่นดิน ในช่วงที่อ้างว่าเป็นประชาธิปไตยเต็มใบเป็นไงครับ โกงกินบ้านเมือง รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรี ถูกดำเนินคดีติดคุกติดตาราง บางคนหนีคดี เอาอย่างนั้นเลยครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าเมืองไทยยังอยู่ในรูปแบบการปกครอง ที่มีกษัตริย์เป็นประมุข เราไม่ได้เต็มใบ เราไม่ได้ มีลัทธิประชาธิปไตยเต็มใบอย่างอเมริกา การที่คุณออกมาเรียกร้อง การที่คุณออกมาแสดงพลังก็ทำให้อะไรครับทำให้คนหลายคนนั้น นะ ไม่พอใจในการกระทำของพวกคุณ ในช่วงจังหวะและเวลานี้ ไม่ห้ามหรอกครับ การที่รัฐธรรมนูญเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย ออกมาเรียกร้องสิทธิ ประชาธิปไตย ในรูปแบบของการปกครอง ทำได้แต่มันต้องดูช่วงจังหวะและเวลา วันนี้เชื้อโรคครับ ขยับมา 20,000 เศษๆนิดๆคือรายชื่อหรือจำนวนบุคคลที่ติดเชื้อ ไวรัสโควิด พี่น้องครับไอ้โควิดตัวนี้มันน่ากลัว มันกลายพันธุ์และมันก็ติดเชื้อพี่น้องประชาชนจากคนสู่คนไปเรื่อยๆอ่ะ เราหวาดระแวงกัน ขนาดไหนป้องกันขนาดไหนแต่เมื่อกลุ่มคนที่อ้างตัวเองว่าเป็นประชาชนปลดแอกกลุ่มไทยไม่ทนอะไรมากมายนะออกมาเนี่ย คิดดูครับ ว่าถ้าหากคนใดคนหนึ่งติดเชื้อ และในกลุ่มคนที่ออกมานั้นมันก็จะกระจายไปไม่รู้กี่คนดีครับ10เป็น20 20เป็น40 40เป็น100 300 500เป็นพัน และมันก็กระจายไปบุคคล ที่อยู่ทางบ้าน ก็ทำให้เกิดอะไรครับเกิดการติดเชื้ออย่างใหญ่หลวงประเทศไทยฮะ จากการสำรวจในกรณีการปรับตัวฟื้นตัวในสถานการณ์โควิดเราอยู่ประเทศหลังท้ายๆจากการสำรวจ121ประเทศประเทศไทยอยู่อันดับที่120ดูคิดดูครับ วันนี้เราแก้ปัญหาเรื่องการติดเชื้อไม่ได้ เนื่องจากพี่น้องประชาชนเนี่ยบางคนจงใจ ที่จะกระจายเชื้อ ให้กับบุคคลที่ยังไม่ติดเชื้อคิดดูสิครับความเลวร้าย เพื่อที่จะทำลายรัฐบาล การแข่งแย่งอำนาจ ในกรณีต้องการอำนาจทางการเมืองนั้นคุณต้องไปต่อสู้กันเรื่องของทางการเมือง แต่ พื้นฐานความเป็นจริง เห็นไหมครับวันนี้หลายคน มีปัญหา ปัญหาเรื่องอะไรครับ ปัญหาเรื่องกรณีที่ว่าตัวเองนั้น หลงผิด คิดว่าสิ่งที่ คนที่อยู่ต่างประเทศพูดเป็นเรื่องจริงเป็นความจริง การที่มีประชาธิปไตยจะทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองประเทศไทยนั้นเจริญรุ่งเรืองผมบอกเลยว่า หลัก ในการปกครองประเทศไทยนั้นเราปกครองในรูปแบบถ้าหากพูดตรงๆคือราชาธิปไตย เรามีราชาเป็นประมุข ราชาให้อำนาจ ราษฎรหรือประชาชนนั้นเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย ในการเลือกตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่ในองค์กรทางการเมืองบริหารจัดการเงินภาษีพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนที่เสียไป ซึ่งอยู่ในกองกลาง นั้นก็แยกอำนาจเป็นฝ่ายบริหารนะฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการ และกลไกสำคัญในการปกครองประเทศนั้นก็มีส่วนสำคัญอยู่3ประการ 1. ประชาชน ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย 2. กษัตริย์กษัตริย์เป็นประมุขของประเทศ 3. องค์กรทางการเมือง องค์กรทางการเมืองก็หมายความว่าทำหน้าที่ในการดูแลผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ได้แก่นะครับคือข้าราชการประจำและก็ข้าราชการการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง มาทำหน้าที่ในฝ่ายนิติบัญญัติ และก็มาส่วนหนึ่งก็มาทำหน้าที่ในฝ่ายบริหาร เห็นไหมฮะ ส่วนสำคัญที่สุดคือพี่น้องประชาชนอยากเข้าสู่องค์กรทางการเมืองก็ต้องลงสมัครรับเลือกตั้ง หรือไปสมัครนะคัดเลือกรับราชการในตำแหน่งต่างๆ จากตำแหน่งนะครับในชั้น ระดับ3 4 5 6 7 8 9 10จนถึงไหนครับ จนถึงระดับ10 11เป็นปลัดกระทรวงก็ถือว่าสูงสุดแล้ว ในกระทรวงทบวงกรมต่างๆเป็นอธิบดีเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนไม่เข้าใจหลัก วันนี้หลงไหลฝักใฝ่ลัทธิประชาธิปไตยหลงเชื่อวาทกรรมที่คนไทยบางคนเนี่ยพยายามสร้างขึ้น ให้มีการประท้วง ผมไม่ห้ามหรอกครับในการไปประท้วง หรือเรียกร้องสิทธิ์ ในการที่รัฐบาลแก้ไขปัญหาไม่ได้นั่นเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมตามรัฐธรรมนูญแต่การที่ออกมาพูด มากล่าวมาฟ้องร้องถึง กษัตริย์นั้นเป็นกรณีไม่เหมาะสมและเป็นกรณีมิบังควรเนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญห้ามไว้ พี่น้องครับเราพูดตลอด ว่ากษัตริย์นั้นเป็นประมุขของประเทศ รัฐธรรมนูญถือว่าเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ ดังนั้นพี่น้องประชาชนต้องเคารพกฎหมาย กฎหมายสูงสุดก็ถือว่าสูงสุดกว่ากฎหมายใดๆในประเทศไทย แม้จะออกภายหลังกฎหมาย ที่มีอยู่ก่อนแล้วก็ตามก็ถือว่าเป็นกฎหมายสูงสุด เห็นไหมฮะ เราบอกเลยว่า ในหมวดที่1เนี่ย ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ มาตรา2ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี่ไงครับ คุณจะปฏิวัติอะไรถ้าหากวันนี้คุณต้องการปฏิวัติ การปกครองหมายความว่าคุณจะเป็นกบฏ คือการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา113นั้นมีความผิด โทษประหารชีวิตเรามาดูมาตรา113พี่น้องครับท่านผมพูดบ่อยๆว่า คือเราปกครองในรูปแบบประชาธิปไตยวันนี้ถ้าคุณออกมาแสดงความคิดเห็นจะปฏิวัติ นะฮะ การปฏิวัติก็คือการเปลี่ยนแปลง รูปแบบการปกครอง ทำให้การปกครองนั้นเปลี่ยนแปลงไป จากเดิมที่ปกครองในรูปแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นเป็นรูปแบบอื่น หลายคนเขียนเขาเรียกร้องออกมานะฮะ วันนี้เรามาดูครับความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ ภายในราชอาณาจักร มาตรา113ผู้ใดใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่า จะใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อ อนุ1ล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ นะฮะล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ2อนุ2ล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหารหรืออำนาจตุลาการแห่งรัฐธรรมนูญ หรือใช้อำนาจดังกล่าวแล้วไม่ได้หรืออนุ3แบ่งแยกราชอาณาจักรหรือยึดอำนาจ ปกครองในส่วนหนึ่งส่วนใดแห่งราชอาณาจักร ผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นกบฏ ต้องระวางโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตนี่ชัดเจนครับ วันนี้ถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงการปกครองนั่นก็คือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ ไม่ให้มีกษัตริย์อยู่ในประเทศไทยก็หมายความว่าคุณเป็นกบฏ คนที่ออกมา ประกาศกร้าว นะฮะบุก พระบรมมหาราชวังและต้องการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครอง นะฮะและก็ต้องการให้กษัตริย์ ไม่อยู่ในประเทศไทยไม่มีรูปกษัตริย์นั่นคือชัดเจนเลยว่าเป็นกรณีที่เป็นกบฏ หลายคนไม่เข้าใจหลัก พี่น้องครับวันนี้การสะสมนะฮะ และก็การตระเตรียม นะในการที่จะสมคบคิด ในการที่จะไปก่อความวุ่นวายในสังคมนั้นมันก็มีกฎหมาย มันอย่างชัดเจน และประการสำคัญคือมาตรา116นี้ใช้ประจำ ผู้ใดกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจา หนังสือหรือสิ่งอื่นใดอันไม่ใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ หรือไม่ใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริต อนุหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในกฎหมายแผ่นดินหรือรัฐบาล โดยใช้กำลังข่มขืนใจ หรือใช้กำลังประทุษร้าย อนุสองเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักร หรือเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน7 ปี วันนี้ชัดเจนครับ รัฐบาลและประเทศประกาศอยู่ในสภาวะสถานการณ์ฉุกเฉินเนื่องจากการระบาด ของเชื้อโรคร้ายไวรัสโควิด ห้ามชุมนุม และก็มีความผิดแต่กลุ่มคนพวกนี้ไม่ได้สนใจ จงใจละเมิดต่อกฎหมาย จงใจที่จะก่อให้เกิดความวุ่นวาย ให้มีการติดเชื้อกระจายเชื้ออย่างไม่มีสิ้นสุด นี่คือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดของความเป็นคนไทย วันนี้หลายคนบอกว่าไทยบุญถาวรเห็นต่างกับม็อบ ผมเห็นต่างกับม็อบครับ ผมมองว่าระบอบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขปัจจุบันนั้นดีอยู่แล้ว และคนไทย ส่วนใหญ่ เสียงจำนวนมาก ยังน้อมรับและเทิดทูนกษัตริย์ สำหรับคนคิด เปลี่ยนแปลงล้มล้างกษัตริย์นั้นเพียงแค่เล็กน้อย วันนี้ถ้าหากรัฐบาลทำงานไม่ประสบความสำเร็จคุณจะไปไล่ประยุทธ์ผมไม่ว่า คุณไล่ไป ประยุทธ์จะลาออกหรือให้ประยุทธ์ยุบสภาเป็นเรื่องเหมาะสมตามสถานการณ์ที่ฝ่ายองค์กรทางการเมืองที่จะมีความเห็นและสรุป ว่าจะลาออกหรือยุบสภานั้นมันเป็นไปตามกลไกของรัฐธรรมนูญ แต่คุณมาก้าวล่วง และละเมิดต่อสถาบันหลักของชาติ ในกรณีที่ออกมาแสดงพลัง อันอ้าวห้าวหาญในทางที่ผิด ยุยงส่งเสริมเยาวชน ให้ละเมิดต่อกฎหมายนั้นเป็นเรื่องเลวร้าย ใครก็ตามเป็นนักกฎหมาย แต่ใช้กฎหมายทางที่ผิด เพื่อที่จะปลุกระดมปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวายในสังคมนั้นถือว่าเป็นนักกฎหมายที่เลวร้ายที่สุด และไม่ใช่นักกฎหมาย ที่มีจิตวิญญาณในการเป็นนักกฎหมาย วันนี้ครับ หลายคนโยงไปเกี่ยวกับวันที่มีการประกาศพรรคคอมมิวนิสต์ หลายวันโยงไปเรื่องนู้นเรื่องนี้วันที่7สิงหาวันที่10สิงหาต่างนานามันไม่เกี่ยวกันหรอกครับ มันเกี่ยวที่ว่าคนที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ย เขาต้องการอะไร เขาต้องการสร้างความวุ่นวายไงครับ สร้างความปั่นป่วนให้เกิดขึ้นในสังคม แต่หลักการแนวความคิดที่จะนำเสนอต่อพี่น้องประชาชนไม่มีครับ มีแต่เฮกันไป และก็เป็นม็อบสถุน ออกมาเรียกร้องออกมาเต้นแรงเต้นกา ออกมาด่าจาบจ้วง ใช้วาจา ห้าวหาญไม่สุภาพ ด่าท้อต่อว่า นี่หรือครับคนรุ่นใหม่ นี่หรือครับม็อบคุณภาพมันไม่ใช่หรอกครับพี่น้อง ดังนั้นพี่น้องประชาชนที่มีหัวใจรักชาติอยู่บ้านเพื่อชาติ อย่าไปสนใจครับวันนี้ อย่าไปให้ราคา ปล่อยเขาไป ผมมั่นใจได้เกินว่าวันนี้เจ้าที่ของรัฐ มีการรวบรวม มีการระดมเจ้าที่ของรัฐใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ ยิ่งอยู่ในช่วงการติดเชื้อของไวรัสโควิด ยิ่งทำให้ประชาชน ลำบากใจยิ่งทำให้ข้าราชการประจำข้าราชการตำรวจ ต้องทนทุกข์ทรมานต้องเกณฑ์ผู้คนจากหน่วยงานต่างๆสภ.ต่างๆมาทำหน้าที่ป้องกัน พระบรมมหาราชวัง ถ้าวันนี้ถ้าไม่ทำป้องกันไว้อย่าลืมว่ามือที่สาม คนไม่หวังดีต่อชาติบ้านเมืองอาจจะก่อ เหตุจลาจล นะด้วยการสร้างสถานการณ์ก่อให้เกิดความไม่สงบได้ อาจเผาบ้านเผาเมืองได้นั่นเป็นหน้าที่เจ้าที่ของรัฐ ที่มีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยจะต้องสร้าง และก็ป้องกัน ไม่ให้เกิดเหตุร้ายเกิดขึ้น 5,700 คน 4-5,000 คนในการรวบรวมตำรวจนั้น มันใช้งบประมาณเท่าไหร่ ต้องพากลูกพากเมียต้องเสี่ยงกับการติดเชื้อโควิดคิดดูสิครับ นี่คือความเลวร้าย นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องรู้ว่าเป็นเรื่องจริง หลายคนเดินทางมาจากบึงกาฬ ซึ่งห่างจากกรุงเทพมหานคร 600-700 กิโล มาในรถตู้ นะไม่หลับไม่นอน ที่เป็นข้าราชการตำรวจนะครับหลายคนว่าเป็นหน้าที่ของคุณใช่ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ออกมาในช่วงนี้มันเป็นไรไหม ได้ ผมเกลียดที่สุดครับพี่น้องเป็นนักกฎหมายแล้วออกมาห้าวหาญในสิ่งที่ผิดเนี่ยผมไม่ให้ราคา ผมถือว่าไม่ใช่นักกฎหมาย ถ้าเป็นนักกฎหมายแล้วเนี่ยมันต้องเคารพกรอบกฎหมาย การ ที่เป็นนักกฎหมายแล้วยุยงส่งเสริมให้เยาวชนละเมิดต่อกฎหมายนั้นถือว่าไม่ใช่นักกฎหมายที่ดี และไม่สมควรที่จะ เป็นนักกฎหมาย สมควรที่เป็นอย่างอื่น การเคลื่อนไหวทางการเมืองนั้นมันต้องมี เรื่องของความเหมาะสมเรื่องของคุณธรรม ในการดำเนินชีวิตและในการใช้สิทธิ์เราต้องยึดหลักประโยชน์สาธารณะเป็นสำคัญ พี่น้องครับวันนี้ผมขอร้องพี่น้องประชาชนที่มีหัวใจรักชาติอยู่บ้านเพื่อชาติอย่าออกไปครับหลายคนแสดงตัวตนออกมาเมื่อวานผมพูดไปคลิปหนึ่งแล้ววันนี้ออกมาย้ำอีก วันนี้ก็เวลา 9:00 น.เศษ หลายคนที่กำลังตัดสินใจจะเดินทางไปร่วมกับม็อบคิดให้ดีครับ คุณไปแล้วคุณได้อะไร ผมถามคุณคนเดียวว่าคุณจะชนะไหม วันนี้คุณไป แสดงพลัง ไปรวมพลัง กันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย 3,000 5,000 10,000 20,000 30,000 100,000 200,000 คนถามว่าคน 300,000 คนจะชนะคนทั้งประเทศ70 ล้านคนไหมไม่มีทางครับ พลังเงียบของคนไทยเยอะมาก เขาไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพวกคุณแน่นอน หลายคนเป็นแกนนำถูกออกหมายจับ พี่น้องครับเป็นแกนนำม็อบ มันต้องมีวิสัยทัศน์ มันต้องมีคุณธรรมจริยธรรมอันสูงส่ง ในการที่จะนำพา นะฮะ ในสิ่งที่เรียกร้องเพื่อให้คนที่มาอยู่ด้วยนั้นเคารพศรัทธาแต่นี้ไม่มีเลย ม็อบสถุน ด่าพระเจ้าอยู่หัวด่ากษัตริย์ด่าผู้นำประเทศใช้วาจาหยาบคาย นำซ้ำแสดงกิริยา ถอย ด้วยการไปสาดสี ไปด่าตำรวจฉีดสเปรย์ใส่หน้าตำรวจโหพวกนี้คือแกนนำม็อบที่จะเป็นผู้นำประเทศเลยครับ มันไม่ได้ คุณใช้ความรุนแรงไงฮะ คุณใช้ความรุนแรงเพื่อให้เกิดอะไรครับความสนใจ ในกรณีที่เจ้าที่รัฐถูกกระทำเหยียบย่ำนะฮะเพื่อนร่วมชาติด้วยกัน ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ไม่มี อย่าลืมนะครับคนที่เป็นข้าราชการตำรวจ อาจเป็นญาติพี่น้องคุณเขามีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับ รัฐธรรมนูญคุ้มครองเขานะครับแต่คุณไปทำกับเขาเนี่ยอย่างกับเขาไม่ใช่คน พี่น้องทราบไหมครับว่าการกระทำของแกนนำม็อบนั้นเลวร้ายมาก พี่น้องมาดูมาตรา 4บอกว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง แน่นอนครับเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาปฏิบัติหน้าที่คุณมีอำนาจอะไรครับ เอาสีแดงๆซึ่งมีสารเคมีเอาไปเท เอาไปฉีดใส่หน้าเขา นะฮะคุณทำถูกเลยครับ ลองมองกลับกันที่ว่าไอ้คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณนั้นน่ะทำไมเขาไม่สู้ ทำไมเขาไม่โต้ตอบ เพราะเขาเป็น พนักงานของรัฐ เป็นเจ้าพนักงานที่มีความอดกลั้น เขาได้รับสมฉายาว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เขามีหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์ คือพิทักษ์ความสันติ นะฮะและพิทักษ์ราษฎร ให้เกิดความผาสุก ถามว่าเขาเจ็บใจไหมเจ็บปวดไหมเจ็บปวด แต่ต้องอดทน อดทนในการดูถูกเหยียดหยามถูกด่าท้อต่อว่าเป็นโจรรับใช้โจรทุกอย่าง ผมเห็นแล้วสงสารครับ สงสารในความเป็นคนไทยด้วยกัน ผมถามว่าคุณเป็นคนไทยที่เป็นแกนนำม็อบคุณเอาอะไรทำด้วยหัวใจคุณทำด้วยอะไร คุณมีจิตสำนึกในความเป็นมนุษย์ที่มีใจสูงบ้างไหม คุณธรรมจริยธรรมพ่อแม่คุณสอนบ้างไหม ว่าให้รู้จักกาลเทศะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ มีวัยวุฒิคุณวุฒิแต่คุณหามีอะไรไม่มีแต่ความฮึกเหิมไม่มีศาสนาเชื่อมั่นในตัวเอง ปวงชนชาวไทยย่อมได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญเสมอกันทุกคนมีสิทธิ์ทั้งนั้น คุณมีสิทธิ์ เอาสี ไปฉีด นะไปพ่นใส่หน้าเขาไหม และเขามีสิทธิ์พ่นคุณคืนไหมมีแต่เขาไม่ทำ เพราะเขาเป็นข้าราชการที่ดี วันนี้พี่น้องเห็นบทเรียนแล้ว ใครมีลูกมีหลาน อยากให้ลูกหลานเป็นอย่างนั้นเลยครับ เป็นม็อบสถุนนะฮะ เป็นม็อบที่ไร้อนาคตนะครับ หยุดซะลูกหลานใครที่ยังจะไปร่วมกับม็อบ ไม่เข้าใจหลักวันนี้ดูลมหายใจตัวเอง หายใจลึกๆหายใจเข้าหายใจออก เรามีลมหายใจอยู่เพื่ออะไร ถามว่าตัวตนที่แท้จริงเองอยู่ไหนลองกั้นหายใจสิครับ ถ้าคุณไม่หายใจ หมายความว่าคุณจะตาย นั่นแหละตัวตนที่คุณอยู่ ความเป็นคนของคุณ จิตสำนึก ในความเป็นมนุษย์ของคุณอยู่ตรงนั้น คุณลองกั้นหายใจสิ ลองบีบจมูกบีบปากตัวเองไม่หายใจสิ คุณจะตายไหมเพราะไม่มีลมหายใจมีการหมุนเวียนของลมหายใจ ตามสรีระร่างกายคุณก็จะตาย เมื่อคุณจะตายนั่นแหละคุณระลึกได้โอ้ฉันจะตายแล้วจิตของคุณอยู่ตรงนั้นถามว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไรทำไมอ่ะ ไม่ได้ศึกษาเลย สิ่งเลวร้ายที่สุดคือวันนี้คือเยาวชนและแกนนำ ออกมานั้นขาดจิตสำนึก ไม่มีคุณธรรม ไร้คุณธรรมครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าการเมืองไทยนั้นมันมีการแข่งแย่งอำนาจของประชาราษฎรกันด้วยกันเอง และมันมีมายาวนานกว่า 80-90 ปีแล้วตั้งแต่ 2475 มันหมุนเวียนเปลี่ยนไปเช่นนี้ แต่เราจะไม่ไป จาบจ้วงละเมิดสถาบันหลักของชาตินั่นก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นมุขของประเทศ เรายังเคารพศรัทธาในรูปแบบการปกครอง เราจะไม่ละเมิดกฎหมายสูงสุดก็คือรัฐธรรมนูญ พี่น้องครับคนเราให้สังเกตที่การกระทำคนเราเนี่ย จะมีคุณธรรมจริยธรรมสูงส่งหรือไม่ ให้ดูจากการกระทำ บางทีเห็นหน้าก็รู้เลยว่าคนเนี้ยมีคุณธรรมจริยธรรมไหม บางคนหน้าตาดีพูดจาดีอาจจะ กระทำไม่ดีก็ได้ ต้องดูที่การกระทำ จะดูแต่การพูดไม่ได้ ดังนั้นการกระทำจะเบ่งบอกว่าคนนั้นมีคุณค่าของความเป็นคนหรือไม่ เช่นเดียวกันครับวันนี้ ที่ผมมาพูดอาจจะยาวไปและก็อาจจะซ้ำไปซ้ำมาในเรื่องเดิมๆเรื่องของการปกป้องสถาบัน ด้วยผมเป็นคนที่มีหัวใจรักชาติศาสน์กษัตริย์ และมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ยิ่งชีพ อยากให้พี่น้องประชาชนนั้นอยู่ดีกินดี ไม่อยากให้พี่น้องประชาชนนั้นเจอโรคร้าย ไม่อยากให้พี่น้องประชาชนนั้นมีความเห็นต่างและแตกแยก มีความเห็นต่างได้ครับผมพูดตลอดว่าประเทศไทยนั้นเราปกครองในรูปแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กษัตริย์อยู่เหนือการเมือง อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับการเมือง เป็นฝ่ายการเมืองก็คือฝ่ายองค์กรทางการเมืองที่ต้องขับเคลื่อน และก็บริหารราชการแผ่นดินไปด้วยกัน ในรูปแบบของตัวแทน ในการเลือกตั้ง ในการคัดเลือกเข้ามาทำหน้าที่ วันนี้ถ้าเราขาดซึ่งคุณธรรมจริยธรรม ชาติบ้านเมืองก็เดินหน้าไม่ได้ ดังนั้นผมปรารถนาเหลือเกินว่าอยากให้คนไทยนั้นมีจิตสำนึก มีความรักชาติ เรารักตัวเองขนาดไหนรักพ่อแม่ขนาดไหน ถ้าวันนี้พ่อแม่เราไม่มีชาติ ไม่มีบ้านเมืองอยู่ เราจะมามีคนรวมตัวเป็นตนได้ถึงวันนี้เหรอ ถึงบอกพี่น้องประชาชนที่รักครับวันนี้อยากให้ทุกคนนั้นเข้าใจหลักคิด ว่าเราอยู่ในรูปแบบการปกครองประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขดังนั้นเราต้องเทิดทูน พระมหากษัตริย์ และก็ต้องจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ นะครับจบคลิปวันนี้ผมฝากไว้กับน้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศช่วยบอกกล่าวเล่าสู่กันไป สำหรับวันนี้อย่าออกไป อย่าไปคัดค้าน อย่าไปชุมนุมคัดค้านหรือแสดงพลังคัดค้านกลุ่มที่เห็นต่าง กับรูปแบบการปกครอง เราต้องอยู่บ้าน เพื่อป้องกันไม่มีการติดเชื้อ ก็ฝากน้องประชาชนว่าถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ออกไปนะครับพี่น้องครับคนเราเกิดมาต้องมีหลักคิดในการดำเนินชีวิตถ้าหากเราคิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเรามีพื้นฐานของความเป็นคนดีแล้ว คนเราเกิดมานั้นขอให้ระลึกว่าเรามีชาติบ้านเมืองได้นั้นเนื่องจากว่าเรามีบรรพบุรุษที่ดี ในการกอบกู้ปกป้องชาติบ้านเมืองให้เราอยู่ถึงทุกวันนี้ พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิดอย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะนักกฎหมายทนายความและในฐานะนักการเมือง ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคการเมืองวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ